มึงเป็นอะไรของมึง มึงเจ็บท้อง เฮ้ย หยุดนะเว้ย ไม่ มึงเป็นอะไร มึงเป็นอะไร
ปวดท้องพี่ปวดท้อง
เฮ้ย เฮ้ยหยุด ไอ้ไม่
ปวดท้องพี่
มึงเป็นอะไร
ช่วยผมด้วย
เฮ้ย
เอ๊ะ
หยุด ถ้ามึงไม่หยุดกูจะซัดมึง หยุด ไม่ใจเย็นใจเย็นใจเย็นไม่น้องใจเย็นใจเย็น ใจเย็นไม่น้อง
ยอมเลยพี่
ไม่ ใจเย็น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  จุกเป่าให้มึง ใจเย็นใจเย็น ไม่ใจเย็นน้องใจเย็น ให้ใจ เฮ้ยมึงหยุดดิไม่หยุดใช่ไหม ไม่หยุดใช่ไหม หยุด ไม่ใจเย็นใจเย็นน้องใจเย็น ก็สวัสดีด้วยนะครับผมก็สวัสดีพี่ FC ลุงป้าน้าอากันทุกๆคนทุกท่านกันเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mr. frank นะทุกคนก็ <coughs> ทุกคนครับคือมีพี่ๆหลายท่านเนี่ย ให้น้องแฟรงค์เนี่ย <coughs> ลองกลับมาที่กระต๊อบที่น้องแฟรงค์เคยมานอนแล้วก็ที่เจอ ผู้หญิงแล้วก็ที่เจอสมุนที่เจอผู้หญิง เล่นอาคมอะไรต่างๆเนี่ย นะครับมีพี่ FC นี่เรียกร้องกันเข้ามามากๆเลยนะ แล้วทุกคนวันนี้เนี่ยผมก็เลยมาเปิดคลิปกลางป่านะเดินมาจะถึงกระต๊อบแล้วแหละ เหมือนว่าผมจะได้ยินเสียงอะไรแปลกๆสักอย่างนะฮะในกระต๊อบ
อีกไกลไหมพี่
ไม่ไกลข้างหน้านี่
เนี่ย
เองเคยมายัง
ยังเลยข้างในพี่
น้องใหม่ไม่เคยมาเลยนะวันนี้ก็มากับน้องใหม่ด้วยทุกคนฮะ
ผม
ก็ทุกคนอย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมกับน้องใหม่ด้วยนะครับด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะก็เราเนี่ยไม่ได้เดินทางกันมา กระต๊อบอันเนี้ยน่าจะเป็นเดือนๆแล้ววันนี้ผมจะลองมาดูว่าสภาพเนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างมันจะเหมือนกับเมื่อก่อนที่ผมเคยเจอหรือเปล่านะทุกคนโอเคทุกคนยังไงก็ วันนี้เราจะเดินทางไปพักกันที่กระต๊อบนะแล้วก็สักพักใหญ่ๆเดี๋ยวเราจะเดินทางกันกลับบ้านนะเราจะไปดูว่ามีอะไรชำรุดหรือเปล่าอะไรที่เราซ่อมได้หรือเปล่านะทุกคนถ้าใครพร้อมแล้วเราเดินทางไปด้วยกันนะขอกำลังใจคนละ1ไลค์1แชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยทุกคนโอเคถ้าพร้อมแล้วไปไหม
โอเคพี่
ไปทุกคน อุ้ยใจเย็นน้องใหม่ใจเย็น ทุกคนนะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ย เราเนี่ยไม่ได้มากันค่อนข้างที่จะ นานมากๆเลยนะครับ ไม่รู้ว่ากระต๊อบเนี่ยมันทรุดโทรม หรือเปล่าแต่ผมก็ถามกับพี่ๆที่มากันนะ ก็บอกว่า
งานนี้วะ
ไม่ได้มานานเลยอ่ะ ใช่
มันไม่ได้ตักป่าดู
ไม่ใช่มันมีทางนี้
นะ
นี่ข้ามไม้นี่ไปดิ
เนี่ย
ใช่ข้ามไม้ไป น่าเดินไปนะ
ทางที่นี่ใช่ปะ
ไม่ใช่ทางอยู่ฝั่งนี้ เบาๆน้องใหม่ เบาๆนะ
เฮ้ย
เบาๆเบาๆแต่แล้วก็ตอบ
ต่อใครพี่
ไม่รู้ก็ตอบใครไป มึงอย่ากลัวดิ
นี่ที่ไหน
อะไรนะ ไปเดินนำไป
เดี๋ยวเป็นอันกลาง
มึงไม่ต้องกลัวหรอกมีพี่อ่ะ กูไม่ปล่อยให้มึงอยู่ในป่าคนเดียวหรอก โอ้โห
คุณตกแบบต้องหนักอะนะ
วางกระเป๋าก่อน
มันชื้นหมดอะ
อะไรนะ
มันต้องหนักอะมันชื้นหมดเลยพี่ อะไรเอกวะเนี่ย
โอ้ 10 โมงแล้วทุกคนตอนนี้10:30แล้ว
มันสร้างเนี่ย เฮ้ย ผมจุดทุนเลยพี่
เบาๆสิ อะไรนะ
มีคนจุดธูปอะ ธูปเทียน
มีรอยธูปด้วยนะฮะ เขามาจุดอะไรกันวะ
เป็นรูแบบ เฮ้ย เป็นรู
สภาพก็อย่างนี้เลย
มันชื้นหมด
เดี๋ยวเราดูรอบๆก่อนน้องใหม่
ยังไงพี่
โอ้มีรอยเกาะไฟด้วย เหมือนว่ามีรอยมีคนมาพักผ่อนเลยนะเนี่ย คือทุกคนนะฮะน้องแฟรงค์จะ
เออ
บอกทุกคนอย่างนี้นะ ว่าทุกคนฮะพอเวลาเรามาถึงก็ตอนที่เก่าๆอะไรแบบเนี้ยน้องใหม่ใจเย็น พี่บอกเราอย่าเพิ่งรีบเข้านะ คือเราต้องดูให้ละเอียดก่อนนะครับก่อนที่เราจะเข้าไปเนี่ย
มันมี
หนึ่งพวกงู
ครับ
พวกตะขาบอะไรแบบเนี้ยสัตว์มีพิษเนี่ยส่วนมากเนี่ยเขาเนี่ยชอบ มาอาศัยในที่ที่แบบเขาเรียกมันไม่ชื้นดีกว่า ที่ที่มันไม่ชื้นนะฮะ พวกสัตว์ใหญ่พวกงูเขี้ยวอะไรแบบเนี้ย เดี๋ยวเราจะเดินดูรอบๆแล้วก็ก่อนที่เราจะเข้าไปนะ แล้วก็
ในป่าดิ
ก่อนหน้านี้เนี่ย ผมเนี่ยได้ยินเสียงอะไรแปลกๆมาตั้งนานแล้ว ตั้งแต่นั่งเปิดคลิปเปิดอะไรละ ไอ้ตรงเนี้ยไม่รู้ว่ามันเป็นทางป่าช้านะ
ฮะ
พี่ก็ไม่กล้าเดินเข้าไปดูหรอก
ไปช้า
เขาบอกเดินเข้าไปข้างหน้านู้นอ่ะมันจะเป็นป่าช้ามาก่อนอ่ะ ระหว่างท่านกับเหลี่ยงอ่ะสู้รบกันฮะ เป็นป่าช้า เดี๋ยวเราจะ เข้าไปนั่งในกระต๊อบกันดีกว่า อันนี้ไม่น่าจะมีรอย คนมาเลยนะ เพราะว่าเหมือนมันผุพัง ขึ้นไปเยอะเลยนะฮะ พังขึ้นไปเยอะเลย สภาพนี้เลยอะ ไปวางกระเป๋ากันไป
นี่นะ
ข้างในก็ได้เดี๋ยวฝนมันตก
นะ มีห้องดูห้องนี้เป็น
มาสดชื่นเลย นี่ ดูดีๆดูดีๆ แล้วก็แถวนี้เนี่ยมันเป็นป่าใหญ่หมดเลยนะทุกคนนะ ทุกคนสังเกตปะ
น้ำเย็นอยู่อะ
ฮะ
น้ำเย็น
อะไรนะ
น้ำเย็นอยู่เลย
น้ำเย็น อย่าไปกินส่ง เผื่อน้ำเขาทำพิธีเลยเราก็ไม่รู้เราไม่ได้มานานแล้ว มันมีน้ำเปล่าใช่ปะ
ใช่พี่
อย่าไปกินนะ น้องใหม่บอกว่าเหมือน <laughs> เป็นน้ำเย็นเนี่ยเขาไม่ได้เรียกว่าน้ำเย็น เนี่ยน้ำมันไม่ได้เย็นเขาเรียกว่ามันเป็นละอองจากน้ำ อย่าไปกินส่ง ไม่รู้ว่าของใครต่อใครเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราจะนั่งพักกันตรงนี้แหละ
มันถล่มเป็นรูเลย
มืดเหลือเข้ามาข้างในระวังนะดูให้ดีให้ละเอียด ถามว่ามันก็ 100% ไหมที่การฝนมันก็ไม่นะ มันก็ยังมีรูรั่วทุกคนเห็นปะ เพราะว่าเราทำมาจากคือเพื่อนเนี่ยทำมาจากธรรมชาติล้วนๆเลยนะ เหมือนใบอะไรสักอย่างอะ เข้ามาปั๊บเดี๋ยวเฮ้ย ทุกคนฮะ
อะไรพี่
น้องแฟรงค์แปลกใจมาก ทุกคนสังเกตปะ เมื่อกี้เนี่ยคือ แดดเนี่ยออกล่ำซ้ำมากเลยนะ แดดออกแบบ สว่างจ้าเลยตอนนี้เนี่ย เหมือนแดดเนี่ย หายทำไม แดดหาย มึงอะไรมึงอยู่ในกระต๊อบก็ได้ มึงไม่ต้องเดินออกมาหากูหรอก อ้าวแดดเริ่มออกแล้ว นี่ เหมือนมีบางสิ่งบางอย่างจ้องมองเราอยู่นะ เข้าไปนั่งในกระต๊อบไปนั่งพักดีกว่า
เดินเอางานแล้ว
อะไรนะ
เดินนั่นเอางานไม่ค่ะ
เดินตั้งนานก็ธรรมดาแหละ เป็นไงบ้างรู้สึก
รู้สึกใช่แล้วลงดีแบบ มันอะไรเหมือนกูข้างๆอะไรอย่าง
นอนพักได้บ่วะ
ไม่ได้ตรงนี้มันชื้น
ชื้นตรงนี้ก็ชื้นนะ
แล้วคันนี้ใครเป็นเรียงมาสร้างอ่ะ
หน่อย เพื่อนพี่มาสร้างไว้
มาสร้างในป่านะ ใช้ป่าใช้
ธรรมชาตินี่สวยงามเสมอนะฮะทุกคน ต้องฟังให้ดูนะ คือธรรมชาตินี่สวยงามตลอด พี่ว่าเราต้องหานอนกันสักตื่นแล้วละไหมเอ้ยเหนื่อยชิบหายวะ
จริง
ไอ้เดี๋ยวมึงนอนทับบ้านตรงนั้นก็ได้เดี๋ยวกูนอนตรงนี้โอเคไหม
โอเค
นอนกันสักตื่นดีกว่ากูว่า ไม่งั้นกูแย่ ไม่เหรอ นอนนั่นแหละ
เดี๋ยวไม่ขาย
เมื่อยไหม
เมื่อยเลย
ตั้งไว้ตรงนี้เดี๋ยวผมจะนอน ทับตรงนี้นะ เดินไม่ว่ากูเองก็เมื่อย
เมื่อยจริง
สดชื่นป่ะ
ช่วยมาอัพ ดีเลยดีขึ้นแล้ว
พวกเราก็ไม่มีอะไร แปลกๆนะ เนาะ
อืม
มีอะไรแปลกๆไหม
ก็ไม่มีนะพี่
ไม่มีอะไรแปลกๆเดี๋ยวขอนอนแป๊บหนึ่งนะทุกคนขอละตื่นดีกว่า ขอละตื่นก็ยังดีนะฮะ ไม่มีเสียงคอเลยวะ ไม่ ทุกคน ไม่มันหลับได้วะ ไม่ เสียงเคาะอะไรวะ <coughs> ไม่ น้องใหม่หลับทุกคนนะตอนนี้น้องใหม่หลับอยู่นะไม่รู้ว่าน้องใหม่เนี่ย เดินทางมาเพลียหรือว่ายังไงนะหลับแบบไม่ตื่นเลยแต่ตอนนี้เนี่ยผมเนี่ย ได้ยินเสียงเคาะอยู่นะไม่รู้ว่าเสียงเคาะอะไรสักอย่างหนึ่งนะ มันใกล้ๆละแวกนี้แหละเดี๋ยวผมเนี่ยจะลองเดินออกไปดูนะทุกคน เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยใครวะ เฮ้ย เดี๋ยวผมจะลองแกล้งนอนเดี๋ยวผมจะลองแกล้งนอน เดี๋ยวผมจะลองแกล้งนอนนะ ไม่ ไม่ เฮ้ย ไม่ เบาๆเบาๆมึงไม่ได้ยินเสียงหรอ ได้ยินเปล่า ไอ้ไม้ ไอ้ไม้ ตื่นดิ ไอ้ไม้ ไอ้ไม้ตื่น ใครวะ จำได้แล้วกูจำได้แล้ว เฮ้ย เห็นไหมเอาไม้ดิจับไม้ดิจับไม้จับไม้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 จับไม้จับไม้เร็ว หยิบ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  หยิบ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 มึงอย่าเข้ามานะเว้ย มึงอย่าเข้ามานะกูรู้มึงเป็นใครอะไม่ถือไว้ถือไว้ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น มานี่ออกมานี่ ใจเย็นไหม เฮ้ย
ใครวะพี่
เดินรอบกระต๊อบเลยเนี่ย ถอยมาถอยมา มันเดินรอบกระต๊อบเลยวะ ใจเย็นใจเย็น
ใครวะ
กูก็ไม่รู้ว่าใครอะแต่คนนี้กูเคยเจอ เฮ้ย กูมาดูกระต๊อบเนี่ยทำไมมึงต้องมากวนกูด้วยวะ ไม่มึงนอนไม่รู้เรื่องเลยเหรอ ไม่รู้เรื่องเลย
เพียพี่
เพียกูก็เพีย
เพียดึงตกใจนะ ผมต้องตาค้างเลย เห็นใครเนี่ย เขาชี้มาที่ผม
เขาชี้มาที่ผมเขาไม่เอามึงหรอกมึงไม่ต้องกลัว
ถามผมนะ กูก็มีม้า
มึงเข้ามามึงก็โดน กูก็ไม่ได้ยุ่งกับมึงกูไม่รู้หรอกว่ามึงเป็นใครอ่ะ เฮ้ย มึงจะสวดมนต์ทำไม ฮะ เฮ้ย แดดมันหายหมดเลยเนี่ยว่ะ ดูตามัน
เฮ้ย
เอาดิ
เขาชี้ทั้งหมดเลยพี่
อยู่นะเว้ยต่างคนต่างอยู่นะมึง
ทำอะไรวะ ทำอะไรวะ เฮ้ย
ไม่ ถ้าไม่ใช่ว่าเป็นกระต๊อบเพื่อนพี่นะพี่เผาแล้วเนี่ย ดูท่าทางมันดิ
แล้วคนนี้ใครพี่
กูก็ไม่รู้กูเคยเจอแล้วครั้งหนึ่ง เหมือนว่ามันจะเป็นสมุนของไอ้ผู้หญิงคนนั้นอะที่มาท่องอาคมอะ เพราะทรงนี้มันไม่ใช่ผู้หญิง
พี่ไม่บอกผมว่า
มันเป็นทรงผู้ชาย
พี่บอกผมเลยครับผมเป็นหมาหรอถ้ามีอย่างเงี้ย
ถ้ารู้มึงไม่มา
ไม่หมาหรอ
มึงจะให้กูมาคนเดียวเนี่ยนะ
ผมเที่ยว ไปนอนเล่นไปหา เที่ยว
กูก็จะมานอนเล่นแต่กูก็เจอแบบนี้มึงจะให้กูทำไง
เขาชิมในผมเลย
ก็เขาชี้แต่มึงเนี่ยดิ
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยมันเดินไวขึ้นเว้ย สมน้ำหน้า อยู่นะเว้ย
ไอ้พี่ มันทำอะไร
ไอ้ไม่มึงถือไม้ไม่ต้องกลัวหรอก
ทำอะไรมันอะ
ไม่รู้มันทำอะไรของมัน มันเดินเลื่อนเมื่อกี้ผมก็สมน้ำหน้ามันแล้ว ดูมันเดินวนไปวนมาหลังกระต๊อบเนี่ย เดี๋ยวมันก็เลื่อนอีกตรงนั้นอ่ะ
เขาเรียกพี่
มึงไม่ต้องเรียกกูหรอกเมื่อกี้มันก็เดินล้มละ
มึงเขาเรียกเข้าไปอะ
เฟียง เฟียงเฟียงเฟียง
โอเค
เอาดิเอาดิมาดิ เรียกใช่ไหม มึงแน่จริงมึงออกมา
นั่งสมาธิดู
มึงไม่ต้องกลัวมึงจะกลัวไปทำไมอ่ะ
ทำเป็นเลยพี่
อะไรนะ
ดำเลย
ดำเป็ดเลย
ตามันดำเลย
ก็สมุนมันไง ดูตามนี่น่ากลัวชิบหาย นี่เดี๋ยวผมจะลองถามดีๆเลยนะ ว่าเขาเนี่ยเป็นใครกันแน่นะ เขาเป็นคนเล่นวิชาอาคมอะไรหรือเปล่าหรือมาจากตรงไหนนะ ผมจะลองถามวินเฮไปล่ะ
ค่อยคุยจากเข้าจ้องมองเลยพี่ น่ากลัว
เนี่ยโคชุนเนี่ย วิแต่ตัวมันตาลอดเลยนะ มันบอกว่าที่ของมันมันฟังออกเนอะไหม
แล้วทำไมไม่พูดอ่ะ
พูดสินึกว่าตัวยุนนี่เหรอ
เขาใส่ชุดมันชุดก็เลี่ยงเหรอพี่
เขาใช่ไงเขาใส่ชุดกะเหรี่ยง
ก็เลี่ยงพุงอ่ะ
ไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร
นี่จีเดียวบังยอสิกอ จ้องเยอะ
ขอดูตามชัดๆหน่อยแล้วกันนะ ดูตามดิ
อุ้ย
น่ากลัวชิบหาย เนี่ยหุ่นผู้ชายเลยอ่ะ อันนี้นะผมไม่ได้มาทำร้ายหรือว่าอะไรนะ ผมแค่อยากมานอนกับต๊อป หรือว่ามานั่งพักกับผมร้อน
เขาเรียกผมอ่ะพี่
ไม่เขาเรียกมึงวะ มึงกล้าไปหรือเปล่า
ไม่เอาอะไม่เอาอะ หัวร้อนงี้ โรคจิตเลยพี่
มึงเรียกกูดิเดี๋ยวกูไป เรียกกูดิ ไม่มึงอะจิตอ่อนแสดงว่ามึงอะจิตอ่อน หลับง่ายในป่า
เขาเรียกให้ผมดู
มึงเรียกกูเหรอ
เขาชี้ให้ผมอะ
นโกยา ไม่ได้เรียกกูเขาเรียกมึงนโกยาปื้อ เขาเรียกมึง
ทำไมเนี่ยเขาเรียกผมเนี่ย ผมไม่ไปแน่นอนนานเลยผมไม่ไป
มึงไม่ไปมึงก็อยู่เนี่ย ถ้ามันมามันก็โดนอะ
แต่ผมก็ไม่วิ่งอ่ะ
อะไรนะ
ผมไม่วิ่งแน่นอน
เออมึงไม่วิ่งอะดีแล้วมึงอยู่กับกูนี่แหละกูก็ไม่วิ่งเหมือนกัน ต่างคนต่างอยู่ได้ป่ะ
เขากำเลยพี่
ต่างคนต่างอยู่อย่ามารบกวนกันเลยขอร้องแหละ ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างใช้ชีวิต อย่ามาล้าลานกันเลย มึงเป็นอะไรของมึง มึงเจ็บท้อง เฮ้ย หยุดนะเว้ย ไม่มึงเป็นอะไร มึงเป็นอะไร
ปวดท้องพี่ปวดท้อง
เฮ้ย เฮ้ยหยุด ไอ้ไม่
ปวดท้องพี่
มึงเป็นอะไร
ช่วยผมด้วย
เฮ้ย
เอ๊ะ
หยุด ถ้ามึงไม่หยุดกูจะซัดมึง หยุด ไม่ใจเย็นใจเย็นใจเย็นไม่ ไม่น้องใจเย็นใจเย็น ใจเย็นไม่น้อง
ยอมเลยพี่
ไม่ ใจเย็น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  จุกเป่าให้มึง ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ไม่ใจเย็นน้องใจเย็น ให้ใจ เฮ้ยมึงหยุดดิไม่หยุดใช่ไหม ไม่หยุดใช่ไหม หยุด ไม่ใจเย็นใจเย็นน้องใจเย็น หยุด ไม่ใจเย็นน้อง ใจเย็นใจเย็น จีเดี๋ยวขึ้นกูแค่กันเลยใจเย็นน้อง หยุดด้วยเฮ้ย
ช่วยผมด้วย
หยุด มึงมาดิเฮ้ย มึงแน่จริงมึงมา มึงเล่นของใส่น้องกูลองมา เฮ้ยมึงมาดิ มึงป๊อดด้วยวะ มาน้องไม่ เฮ้ย ไม่ เฮ้ย น้องไม่ ใจเย็นน้อง ไม่ เดี๋ยว เอาซอยนินมึงล่ะ ไม่ได้ใส่มาเหรอ ไม่ใจเย็นใจเย็น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มึงจะมีเสียงอาการแปลกๆดิวะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นกูดูตามมึงเลยวะเฮ้ย ใจเย็นไม่ น้อง ไม่ มึงขึ้นมานั่งก่อนเร็ว มึงเป็นอะไรของมึง กูอยู่นี่ กูอยู่นี่ ไม่ ใจเย็นไม่ ไม่ ไอ้ไม่ เฮ้ยไม่ ไอ้ไม่ ไอ้ไม่ เฮ้ย เฮ้ยไม่ ไม่ ไอ้ไม่ ไม่เอา ไม่ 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 เฮ้ยไม่มันเป็นอะไร
ปวดพี่
ปวดท้อง
ปวดไปหมด
เหมือนมันทำของใส่มึงเลยว่ะ
ปวดไปหมด ไม่อยากกลับบ้าน
อยากกลับบ้าน
ไม่อยากกลับบ้าน
มึงอย่าจิตอ่อนสิน้อง โอ้ยกูจะแบกมึงยังไงวะเนี่ย
ไม่อยากกลับบ้าน
งั้นกูปิดกล้องตรงนี้แล้วกัน
ไม่อยากกลับบ้านไม่อยากกลับบ้าน
โอเคโอเคมึงอย่าร้องมึงอย่าร้อง อย่าร้องโอเคเดี๋ยวกูพามึงกลับแล้วไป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 